น้ำหนักตัวนะ เพราะว่ามันหนักมากนะครับ เมื่อเทียบกับ รถในคลาสเดียวกันคือแม่งเป็นอะไรที่แบบมันดูก้องแกงอะว่าไอ้ตรงเนี้ยผมออกรถมาวันแรกแม่งหลุดเลยคือแบบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ Channel FeenFin นะครับ อยู่กับผมฟินมนัสเหมือนเดิม วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงความในใจกันนะครับ หลังจากที่ใช้ CB650F มาแล้ว 2 ปีนะครับ เนี่ยครับอายุ 2 ขวบแล้ว อายุ 2 ขวบเนี่ยควรขายดีหรือยังนะครับ ใครที่สนใจจะดูตัวนี้อยู่นะครับ ใครที่มองมือทรงมือสองอยู่ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะว่าคลิปนี้นะครับผมจะมาด่าให้ฟังนะครับ ว่าเจ้า cb650f เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ควรจะซื้อมาดีไหมควรจะซื้อมือสองดีไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้มือหนึ่งไม่มีขายแล้วเนาะ แต่ของผมนี่ถอยมือหนึ่งมาเลยนะครับ บอกเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาด่าให้ฟังกัน ก็ เริ่มกันที่น้ำหนักตัวก่อนเลยนะครับ จากประสบการณ์นี่รู้สึกว่า เจ้า 650F นะครับ หนักกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาจริง ๆ ตอนแรกก็มีการ survey หาข้อมูลก่อนที่จะซื้อจริงนะครับ แต่ว่าพอซื้อมาแล้วเนี่ย ก็สัมผัสได้เลยว่ามันหนักกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาจริงๆ ยิ่งเปรียบเทียบกับตัวที่เป็น 650 นะครับ 650 cc ในคลาสเดียวกันนะครับ อย่างพวก Z650 มีอะไรอีก อ๋อ Benelli นี่จะหนักกว่า อันนี้ถ้าเทียบกับ Z650 นะครับ พวกรถญี่ปุ่นด้วยกันตัวนี้จะหนักกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ค่อนข้างจะหนักแบบไม่มีเหตุมีผลนะครับ เวลามุดในเมืองนี่ก็จะ ไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นัก และยิ่งถ้าเทียบกับตัว MT-07 นะครับ MT-07 เนี่ยจะเบามาก มุดในเมืองนี่คล่องแคล่วปราดเปรียวสุดๆ 2 สูบด้วยนะครับ ตามมือดีสุดๆ นะครับ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะบอกเดี๋ยวผมจะบ่นไปก่อน แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะบอกว่าควรขายดีไหม ควรเปลี่ยนดีไหม นะครับ ถ้าผมพูดแบบนี้ถ้าเพื่อนผมเห็นอยู่แม่งคงยุน่าดูนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมนี่ยุให้ผมซื้อตัวสปอร์ตมากๆเลย <laughs> โอเค ต่อนะครับ ก็เมื่อกี้ก็มี สิ่งที่ผมบ่นไปแล้วก็มีเรื่องน้ำหนักตัวนะ เพราะว่ามันหนักมากนะครับ เมื่อเทียบกับ รถในคลาสเดียวกันรุ่นไล่ๆกันอย่าง Z650 หรือ MT-07 นะครับ ต่อมาสิ่งที่ผมอยากจะบ่นอีกก็คือนี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น คือจะบอกว่าไงดี คือแม่งเป็นอะไรที่แบบมันดูก้องแกงอะเนี่ย คือแบบแม่งลดราคาเกือบ300,000 บาท แล้วดูดิ ใช้ไปอ้า แต่ของผมนี่ยังถือว่าอ้าน้อยนะครับ บางคนนี่อ้าแบบเปิดมา say hello ข้างในกันเลยทีเดียว ของผมนี่ยังจัดว่าธรรมดาธรรมดาอยู่นะครับ ไม่ได้หนักหนาสาหัสสากรรจ์อะไร น่าจะเป็นที่ผมไม่ได้ขับเร็วด้วยมั้ง มันก็เลยแบบอ้าไม่เยอะมากนะครับ ก็เลยอ้าอยู่นิดๆหน่อยๆพอ อันนี้ก็เป็นจุดนึงละ มีอะไรอีกนี่แล้วก็ต่อมานะครับ ก็เป็นตรงนี้เลย ผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นปัญหาที่แบบ ใครที่คิดจะซื้อมือสองนะครับ คุณต้องรับปัญหาตรงนี้ให้ได้นะครับ คือ ตัวประกอบ fairing เนี่ย บอกเลยว่ามันไม่ค่อยสมราคาเท่าไหร่ มันเป็นตีนตุ๊กแกแปะสองข้างนะครับ เชื่อป่ะไอ้ตรงเนี้ยผมออกรถมาวันแรกแม่งหลุดเลย คือแบบหลุดเลยครับขับอยู่หลุดปึ๊ดตรงมาเนี่ยตรงเนี้ย คือผมแบบเซอร์ไพรส์มาก มีคนสตาร์ทรถข้างๆเสียงจะดังนิดนึง <laughs> นี่นะครับ ตรงนี้ครับหลุดเลยวันเดียวซื้อมาหลุดปุ๊บ ผมก็เลยไปให้ศูนย์ติดตีนตุ๊กแกกลับมาให้ แต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ คือติดไปปุ๊บ กลับมาแม่งหลุดอีกแล้ว ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการหยอดกาวสองหน้าไปที่ตีนตุ๊กแกนะครับ แล้วให้ตีนตุ๊กแกเนี่ยมันประกบกัน หยอดไปที่ตีนตุ๊กแกนะครับ ขอย้ำอีกทีว่าตีนตุ๊กแกไม่ได้หยอดไปที่ตัว body รถนะครับ จะเสียหายได้ นั่นคือใครจะซื้อมือสองนะ บอกเลยคิดให้ดี คิดให้ดีก่อน ศึกษาให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก อ๋อมีตรงนี้มีตรงนี้ ตรงนี้เลยนี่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 ไอ้นี่เลยเขาเรียกว่าอะไรวะ มันเป็นซีลตรงตัวเครื่องนะครับ คือผมซื้อมาขับได้อาทิตย์เดียว รู้สึกว่ามันจะมีคราบน้ำขาวๆไหลออกมานะครับ เป็นน้ำที่คิดดีไม่ได้เลยนะครับ เป็นคราบน้ำขาวๆเลย ผมก็เอ๊ะอะไรวะ ผมก็เลยไปให้ช่างดูนะครับ ช่างบอกว่าตรงนี้ซีลมันไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ เขาก็เลยเปลี่ยนมาให้ใหม่ นะครับ คือแบบผมซื้อมือหนึ่งนะ ขอย้ำว่าผมซื้อมือหนึ่งมา แต่นี่คือสิ่งที่ผมเจอนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มีปัญหาหลักๆเลยก็ อ๋อมีนี่เสียง มันจะมีเสียงคล้ายๆโซ่ราวลิ้นข้างในนะครับ คือมันอยู่ฝั่งนู้นมันติดต้นไม้ ถ้าผมมุดเข้าไปมันจะกลายเป็นต้นไม้กินคนเนี่ย คือมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ มันจะมีเสียงโซ่ มันจะมีเสียงตัวดันโซ่นะครับ ดัง คือผมไปให้ศูนย์ดู ศูนย์ก็บางคน ช่างศูนย์บางคนก็บอกว่าปกติ แต่ผมไปให้ช่างข้างนอกดู บางคนก็บอกว่าปกติ บางคนก็บอกว่าไม่ปกติ ผมก็เลยไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ แต่ว่าของผมมันไม่ได้ดังเหมือนของคนอื่นนะครับ ของคนอื่นนี่มันดังแป๊ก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 เลย แต่ของผมเนี่ยมันยังวอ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 อยู่ไม่ใช่ <laughs> ให้รถพยาบาลไปก่อน โอเค ของผมมันไม่ได้ดังขนาดแบบแต๊กแต๊กขนาดนั้นนะครับ มันแค่แบบมีเสียงอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็พอจะคาดเดาได้ว่าน่าจะเป็นที่ตัวดันโซ่นะครับ แล้วก็มี อะไรอีกปัญหาที่เกิดขึ้นที่เจอ ขอบ่นหน่อย ขอบ่นหน่อย ขอบ่นหน่อยนะครับ อ๋อ แล้วก็มีปัญหาโช้คหลัง แต่โช้คหลังนี่ผมไม่ได้เจอด้วยตัวเองนะครับ คือเป็นน้องที่ขับรุ่นเดียวกันนะครับ ขับสีน้ำเงินนี่โช้คหลัง ซื้อมาได้2 ปี ถอย2 ปี ถอยมาได้2 ปีนะครับ โช้คซึมแล้ว โช้ครั่ว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่อะไรนะครับ แต่ของผมนี่ยังไม่มีอาการรั่วออกมาให้เห็นนะครับ มันยังเฉยๆชิวๆอยู่ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ แหมแล้วก็มีอะไรอีก อ๋อ แล้วก็มีตรงนี้คือไม่ค่อยอยากบ่นเขาเท่าไหร่ ตรงนี้มันเป็นกาดหม้อน้ำนะครับ มันเป็นของแต่งที่ผมใส่เพิ่มเข้ามา ซึ่งไอ้กาดหม้อน้ำเนี่ยมันสั่นเว้ย คือมันไม่มีตัวยึดกาดหม้อน้ำอะนึกออกปะแล้วถ้าไม่ใส่กาดหม้อน้ำนะ มันก็จะมีเศษหินนะกระเด็นเข้าไปโดนตัวหม้อน้ำของเราได้นะครับ แต่พอเราใส่กาดหม้อน้ำปุ๊บ เวลาขับเร็วๆแม่งสั่น เนี่ย อันนี้คือปัญหาที่ผมเจอเลยคือแบบมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ขัดใจเนี่ยคือรำคาญมากเลยขับอยู่กึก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 อ๋อแล้วก็มีอะไรอีกวะ มีนี่ครับ หน้าปัดข้างหน้า เวลาขับเร็วๆครับมันจะมีเสียงแชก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 ออกมา ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรนะครับ แต่ว่าบางคนก็ไปดูเขาก็ไปให้ช่างดูครับเขาก็บอกว่าเออไอ้นู่นไอ้นี่หลวมข้างในนะแต่ผมก็ไม่ได้ให้ดูเพราะว่าผมไม่ได้ขับเร็วมากนะครับ แล้วก็ปัญหาต่อมาที่เจออีกก็ ขับตามตัวพันไม่ทัน เพื่อนผมขับตัวพันหมดเลย ผมขับตามเขาไม่ทันนะครับ อันนี้เป็นปัญหาหลักๆเลยยังไงใครคิดจะซื้อมือสองนี่ผมบอกเลยดูให้ดีนะครับ แต่ถามว่ามันมีแต่ข้อเสียหรือเปล่า มันก็ไม่ได้มีแต่ข้อเสียนะ ผมบอกให้ จริง ๆ ผมต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ มันน่ารักมากนะครับ เจ้าคันนี้คือ อย่างแรกเลยที่ผมรู้สึกว่ามันน่ารักมากคือมันประหยัดน้ำมันเว้ยคือมันประหยัดน้ำมันมากเมื่อเทียบกับ ตัวสี่สูบ ในบรรดาสี่สูบที่เป็นรถสี่สูบทั่วๆไปนะครับ มันประหยัดน้ำมันมาก คือผมขับรถไปกับเพื่อนที่ประจวบอะครับ ใช้น้ำมันไปประมาณ300 บาท คือมันประหยัดมากมันแบบ สุดอะคืออันนี้ใช้คือรถผมเนี่ยใช้ทุกวันใช่ไหมแล้วพอมันประหยัดน้ำมันเนี่ยมันค่อนข้างจะตอบโจทย์ชีวิตผมพอสมควรเลยเพราะว่าผมมาใช้ทุกวันผมใช้ในชีวิตประจำวันเลย ผมถึงไม่ออกตัวพันนะครับ ถ้าผมออกตัวพันใช้ในชีวิตประจำวันนะผมต้องจ่ายค่าน้ำมันประมาณวันหนึ่ง200 ถึง 300 บาทนะครับ จาก ขับจากบ้านไปที่ทำงานนะครับ แต่พอใช้ตัวเนี้ย ผมใช้น้ำมันแค่อาทิตย์ ละประมาณ200 บาทเท่านั้นเอง อันนี้บอกว่าดีมากบอกเลย ดีจริง ๆ นะครับ แล้วก็ต่อมา มันไม่ได้มีแต่ข้อเสียนะ ข้อดีมันก็มีข้อดีที่ผมเจอเลยก็ ค่าอะไหล่ครับถูก ค่าอะไหล่นี่ถูกมาก service ก็ถูก คือเมื่อเทียบกับรถญี่ปุ่นทั่วๆไปนะครับ คือตัวเนี้ยอะไหล่มันถูกมาก แล้วก็อะไหล่บางชิ้นเนี่ยมันสามารถ cross มัน swap ของอันอื่นมาใช้ได้ด้วยนะ มันเลยทำให้ค่าอะไหล่ค่าตัวมันเนี่ยไม่แพง เออ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีเลย นี่นะครับ แล้วก็ด้วยความที่ตอนนี้ครับ มันไม่มีขายแล้ว ผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ดีว่ะ มันเป็น limited นะ มันไม่มีใครหามาได้แล้วอะยิ่งเป็นแบบสีแบบนี้ไฟหน้าแบบนี้นะครับ คือมันไม่มีแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อดีนะ ที่ผมมองว่ามันเป็นข้อดีเหมือนกัน แล้วก็อย่างที่สองเลยก็คือผมไม่ใช่อย่างที่สองอย่างที่สามสี่ห้าแล้วมั้งไม่ได้นับข้อเออช่างมัน ข้อดีต่อมานะครับ ก็คือขับระยะไกลเนี่ย ไม่เมื่อยเลย ผมขับไป หลายจังหวัดมาก ผมขับออกต่างจังหวัดบ่อยนะครับคันนี้คือใช้ในเมืองอะน้อยแต่ขับออกต่างจังหวัดบ่อยมาก ผมขับไปอย่างนครนายกไป ประจวบนะครับ ผมบอกเลยว่าเพื่อนผมที่ขับสปอร์ตแต่ละคนนะเขาออกไปเสร็จปุ๊บกลับมาเขาต้องไปนวดทุกคนเลย เพราะว่าเขาเมื่อยครับ แต่ส่วนผมนะครับ ไม่ต้องนวดไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เพราะว่ามันนั่งสบายมาก ถ้านั่งนะครับสรีระเนี่ย คนจะนั่งนี้ใช่ปะ คนนั่งหลังตรงนี้ปุ๊บแล้วก็แขนก็จะมาตรงนี้พอดี เนี่ยครับผมขับยิงตรงจากประจวบเข้ามานะครับใช้เวลาประมาณ น่าจะประมาณ3ชั่วโมงนะครับถึงกรุงเทพหยุดพักครั้งเดียวนะครับขับได้ชั่วโมงครึ่งแล้วผมก็หยุดพักบอกเลยว่ามันไม่มีอาการเมื่อยหลังให้ผมเห็นเลยสิ่งที่ผมเมื่อยที่มากที่สุดนะครับก็รู้สึกว่ามือจะเป็นมือนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่คันเร่งไฟฟ้าครับมันต้องค้างมันต้องบิดค้างเอาไว้ตลอดนะครับก็มือจะเมื่อยแล้วก็มือจะชานะครับ แล้วก็มีอะไรอีกข้อดีก็คือคนซ้อนครับสายซ้อนน่าจะถูกใจนะครับเพราะว่ามันนั่งได้นั่งง่าย จริงๆแล้วก็ มีอะไรอีกข้อดีเดี๋ยวเดินหาก่อน ข้อดีนี่ต้องหานะแต่พอข้อด่านี่นึกออกได้เลยแปลกจริง <laughs> ก็มีอะไรอีกข้อดี ไม่น่าจะมีแล้วมั้งหาไม่เจอว่ะ <laughs> หาข้อดีไม่เจอจริงๆข้อดีมันก็มีนะครับก็อย่างที่บอกไปก็คือมันประหยัดเนาะมันใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ก็ไม่มีละน่าจะมีแค่นี้แหละข้อดีนะครับก็แล้วก็ถามว่าถ้าตอนนี้ผมขับตัว650ใช่ไหมผมควรจะขายไหมขายแล้วอัพซีซีไหมหลังจากที่ใช้มา2ปี ผมบอกเลยว่า มันยังตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตประจำวันของผมอยู่แต่ว่าถ้าอนาคตจะเล่นตัวที่เป็นสปอร์ตหรือว่า 1000 ซีซีนะครับผมก็คงเก็บคันนี้เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าถ้า ผมพูดไปแล้วต้นคลิปเมื่อกี้คือถ้าผมใช้ตัว 1000 ซีซีในชีวิตประจำวันเนี่ยผมจะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายเยอะมากไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่า maintenance นะครับสำหรับใครที่อยากจะลองหาดูรถมือสองนะครับลองคิดแล้วก็ชั่งใจให้ดีเพราะว่าถ้าคุณซื้อมาแล้วเนี่ยคุณถอยหลังไม่ได้นะคุณเดินหน้าไปแล้วอ่ะ บอกเลยคือถ้าคุณตัดสินใจไปแล้วคุณต้องไปให้สุดอะครับต้องไปต่อนะครับไม่งั้นคุณก็จะเสียเครดิตนะครับอาจจะโดนยึดรถนู่นนี่นั่นหรือถ้าซื้อสดได้คุณก็จะเสียดายตังค์ตอนที่ขายทิ้งอีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ส่วนตัวก็ถ้าให้สรุปง่ายๆผมก็ว่าผมยังไม่ขายแต่จะอัพไหมหรือว่าจะซื้อใหม่ไหมอันนี้ไม่รู้ แต่ว่าจะขายไหมไม่ขายครับเพราะว่ารักมากขับทางไกลแล้วไม่เมื่อยอันนี้ผมชอบมากจริงๆเพราะว่าผมเคยขับตัวสปอร์ตนะครับวิ่งไปแค่นครนายกเนี่ยกลับมาผมปวดไอ้นี่มากเลยเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ สะบักปะ สะบักหลังอะ โหแบบปวดมากเลยยิ่งผมเป็นคนออกกำลังกายนะครับมันปวดแบบทรมานมากนะครับกลับมาต้องมายืด ต้องไปนวดต้องไปกดเส้นกดจุดกันหนักหน่วงพอสมควรเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ย้ำอีกทีนะครับว่ายังไม่ขายนะครับ เพื่อนผมแยะไม่ใช่แยะยุนะครับเพื่อนผมยุให้ขายกันเยอะมากนะครับอยากให้ผมไปขับสปอร์ตเพราะว่าผมขับตัวนี้แล้วตามตัวพันไม่ทันนะครับผมก็เลย <laughs> เขาก็เลยยุให้ผมเนี่ยซื้อใหม่กันนะครับ แม่งยุเหมือนซื้อ BMX คันละ 2,000 บาทนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับก็ ใครที่คิดจะซื้อตัวนี้มือสองก็ลองดูให้ดีนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ <laughs> ใครจะซื้อตัวนี้มือสองนะครับ ก็ลองศึกษาดูให้ดีนะครับ เพราะว่า มันด้วยความที่มันเป็นรถที่เข้าถึงง่ายนะครับ หลายคนก็ใช้อย่างตะบี้ตะบันนะครับ มันก็จะเสี่ยงต่อการเสียหายนะครับ แต่ว่าจุดที่เสียหายเนี่ยมันก็จะอย่างที่ผมบอกแหละก็จะมีตัวดันโซ่ มีโช้คอะไรเงี้ยครับ ใครจะซื้อมือสองก็ต้องเช็คพวกตรงนี้ดูให้ดีนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ แม่จริงๆผมยังรักอยู่เลยนะ มันขับสบายมาก ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ เดี๋ยวไปแล้วว่าผมมารออยู่ร้านข้าวนะครับ แล้วก็แวะลงมาถ่ายเนี่ยผมมาอยู่ที่ร้านอะไรเนี่ย ร้านอะไรสักอย่างร้านฮาริสนะครับ ย่านนนทบุรีนะครับ ผมมาถึงตอน6 โมง แต่ว่าผมได้คิวกินข้าวนะครับ ตอนประมาณทุ่มครึ่ง ก็เลยแวะมาถ่ายก่อน <laughs> ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ รบกวนกด like กด share กด subscribe นะครับ และกดกระดิ่งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ไปแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวแล้ว นี่ เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย